เนี่ยพี่น้อง นี่มันน้ำเล็กครับโอ้จวดเถอะวะ ในน้ำเล็กมึงจวดเถอะวะ เอาตกลงที่เก่าโอ้ยแล้วมึงฉี่ขึ้นมายัง ไปลอยลงไปจ่อยโอ้ย หามึงเลย เออ เอา เออนี่ครับ สุดยอดครับสุดยอด นี่ก็อยู่บริเวณรอบๆเกาะกลางน้ำศรีสะเกษครับ ฝนตกนะ พายุโนรูเขา น้ำมันไหลลงหนองพี่น้องปลาเลยบืนขึ้นมาครับ อู้มีแต่ลูกปลาเข็งครับพี่น้อง ตรงนี้ล่ะ เอ้ย <laughs> เร็ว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 มูสูรถสี่หยับ พี่ บอกลายโอ้ยมูสูที่อพยพไปใส่ มูสูยังได้หนองมันก็ดีละตัวโอ้ยหนองบางไง <laughs> โอ้ โอ้ย <laughs> เดี๋ยว มันที่มาทั้งนี้ครับพี่น้อง ทั้งนี้มีน้ำ บรรยากาศครับโดยรอบ เกาะกลางน้ำศรีสะเกษครับสุดยอดครับผม โอ้ พูด <laughs> นี่แหละครับปลาหมอปลาหมอแถแถปลาหมอพี่น้อง โอ้ยพี่พี่พี่เอา วันวันไม่เล่นตอนนั้นเว้ยเว้ยรถสิไปโอ้ยกูสูลง <laughs> บ่ไป เอ้ย <laughs> แต่ผู้ทอนี่มักคักแล้วนี่แนวนี่ <laughs> เอาไปมกบ้างแล้วเนาะ มกค่าขี่ค่าเกียรติเลยพี่น้อง <laughs> เออพี่พี่พี่ครับ หลายขนาดเอา โอ้ยบ่เป็นใบใหม่แม่แน่ไปไกลไหมพี่น้อง <laughs> พี่ข้างล่างยังมีนะครับข้างล่าง โอ้ข้างล่างมันกำลังสัตว์ขึ้นพี่น้อง นี่ โอ้พี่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  เอาดันมาอุ้ยพี่ในหน้าพี่เป็นฝูงพี่น้องเป็นฝูงอู้หลายครับ เออเอา สูพากันขึ้นมาเอา ไป อืมอู้พี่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 ข้างล่างนี่เป็นฝูงเลยพี่น้อง ดำปึ๊ด อืม เอานี่ครับสุดยอดครับปลาบืนครับพี่น้อง <laughs>